สบายดีพี่น้อง มามามากินหมี่นำแม่หมอนเด้อนี่ ลวกหมี่ได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไข่ต้มสองลูกมาแซ่บๆมากันจ้า อ่ะสบายดีพี่น้อง มา มาสดหมี่ฮ้อนๆนำแม่เด้อลูกๆหลานๆหมดทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจทุกกำลังใจเนาะภายในและต่างประเทศมาเด้อ ลูกหลานเพื่อนมิตรสหาย ทางอเมริกา ทางใส <laughs> มามามา มากินหมี่นำกันมาทางประเทศไทย ไทยประเทศลาว มาเด้อ
มันกินข้าวหน้าบ้านก็เลิกแล้ว
เอาโลด บ่มีผัก มีผักใส่ กินเพียวๆ ไวๆ มื้อนี้ก็สีครึ้มๆ ครึ้มๆแดดๆ สิตกต่อกลางเว็นนะเพราะว่าซักเสื้อผ้าเนาะมันแห้ง ตกกลางคืนซักก็บ่ว่าดอกกลางเว็นนะคะไปหันไปนี่ก็ยาก ตลาดตะลี่ก็ยาก ฝนตก กินง่ายๆได้ไหมหมอนน่ะบ่ได้ยากอาหารการกิน กินหยังก็แล้วไปเนาะ น้องอดนั่งคิงกินข้าวอยู่ข้างนอก นะก็มาแต่วัด ไปใส่บาตร อืม เอาอย่าง
เอาน้ำของแม่
มันตักมาไปให้แม่ด้วยน้ำกินเด้อ
คิดให้แซ่บนะ
อืม
นัว
แซ่บและตีนแห้งคันเขาบ่ใส่หวานน่ะมันแซ่บคันเฮ็ดหวานหลายก็บ่แซ่บเฮ็ดตีนแห้ง หัวลมออกแบบเดียวกับบ้าน กลางเก่ากลางซิดเนาะ แบบว่าเขาดอสุกนะ เดือนหน้าเนี่ยบุญห่อข้าวสาก หน้าเดือนฮื้อนะบุญห่อข้าวสากกับ ผู้ใส่ข้าวดอก็ได้กินข้าวใหม่แล้ว เดือนสิบ ผักหอมก็บ่มี ผักหอมก็ซื้อสิบพันก็ได้เฮ็ดกินสองเทื่อก็หมดแล้ว มันยังก็แพง เรื่องเฮ็ดงานนำพี่นำน้องเนาะคืออั่น ลูกหลานเม่นมาคือบ่ให้นางคิงไป บ่แม่นหมอนเว้า สิให้ไปเฮ็ดหยังเนาะ อยู่นี่ก็คันนางคิงไปแล้วสิใช้ไผล่ะคันบ่มีหลานน่ะ เอาไว้ใช้เองลูกหลานน่ะ อยู่นี่ก็ได้กินได้อยากได้นุ่งได้ถือ คือกันอยู่นี่ก็ได้ บ่จำเป็นไป เงินเดือนส่ำนั้นหั้นเฮาให้ลูกให้หลานกว่าหั้นก็ได้นะ อันที่บ้านนอกบ้านนาหั้นที่ว่าเขามาเฮ็ดน่ะร้านอาหารน่ะเขาเฮ็ดเฮ็ดพวกที่ว่า เขาบ่มีทางไป บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ ให้เข้าใจนะเห็นอยู่เม่นเข้ามาบ้านนอกก็สามล้านก็บ่มีไผเฮ็ดดอกว่าซั่น แม่น ถ้าคนมีทางไปน่ะเขามีพาสปอร์ตไปไทยน่ะ เขาก็บ่เฮ็ดเงินเดือนสามล้านน่ะแค่เท่าใดสองพันกว่าบาทสามพันเท่านั้นเนาะเขาบ่เฮ็ด เว้าถึงแม่มอนเว้าถึงว่าคนที่บ่มีเงินเฮ็ดบัตรสปอร์ตไปไทยว่าซั่นซะอืม แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยอยากหาไปอยู่นำคนคนบ้านนอกมันสิแนวนั้นอืม อยากไปอยู่นำคนได้กินได้อยากเงินเดือนเล็กๆน้อยๆพอได้ส่งให้พ่อให้แม่ใช้เขาก็เอาส่ำนั้นน่ะอืม แถวสวนสัตว์แถวละถอกละเทิงเขาบ่เคยไปไสเนาะเขาบ่เคยไปไทยไปโถเฮ็ดบัตรมันก็แพงแล้วมันสิถูกได้อยู่ลาวน่ะ ถ้าจะเอาด่วน อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ห้าพันบาทแล้ว มันเป็นแนวนั้นแบบเอาเงินใช้เฮ็ดบัตรไปไทย เว้าถึงว่าเหตุผล ที่ว่าเขามาเฮ็ดน่ะล้านห้าสองล้านเขาก็เฮ็ดกินอยู่นำเสื้อผ้าหน้าแพรอยู่นำแบบบ่ได้ซื้อหยังจักอย่างอะนะ เขาเฮ็ดได้แถวบ้านนอกน่ะ คนที่มันบ่เฮ็ดน่ะคือคนที่มีเวียกงานเฮ็ดมีพาสปอร์ตไปๆมาๆเขาสลาดเสลียวแล้วนั่นน่ะ เขาบ่เฮ็ดเงินเดือนส่ำนั้นน่ะ อยู่ลาวน่ะถ้าบ่ได้เงินเดือนสี่ห้าล้านน่ะ อยู่บ่รอดต่ำสุดคือห้าล้าน อยู่ลาวนะคืออยู่ได้ ทำงานโรงงานบ่หยังบ่นะแต่ว่าโรงงานก็บ่ฮอด มีแต่สามล้านปลายโรงงานยาสูบโรงงานนั่นนี่เดียวนี่นะ หาก็ขึ้นนี่แหละสามล้านนะก็ได้โรงงานยาสูบก็ได้ นะ บ้านใกล้ได้จังเฮ็ดได้ถ้าบ้านไกลมานี่ก็บ่บ่คุ้มอีก คือบ้านแม่หมอนน่ะ มันมีโรงงานยาสูบโรงงานกระเบื้องโรงงานพลาสติกโรงงานไม้อัดเพราะว่ามันบ้านตัวเองมันใกล้ ขี่รถจัดไปค่ะบางทางกับ ถึงงานแล้ว มันเป็นในนั้นจ้ะ ใครบนอื่นมาจะมาเซาห้องอยู่ยังอยู่ไม่เห็นงานเนี่ยนะบ่คุ้ม เฮ็ดบ่ได้เงินเดือนสามล้านปลายนะ อยู่บ่รอด อ๋อโหคือในนั้นซะเนาะเห็นอยู่เม่นมาสามล้านเขาก็บ่เฮ็ดเข้าไปไทยแม่น พวกที่เขามีพาสปอร์ตนะคือเข้าไปไทย สามล้านเขาก็บ่เฮ็ดสี่ล้านเขาก็บ่เฮ็ด สี่ห้าล้านเว้าถึงว่าบ้านตัวเอง มีโรงงานอยู่กับบ้านตัวเองเนี่ยเขาเฮ็ดไปนะคือ คือในบ้านแม่มอนน่ะ เขาเฮ็ดงานโรงงานหมด ก็อิงตามหน้าที่ของไผมันบางคนก็สามล้านปลายบางคนก็สี่ล้านบางคนก็ห้าล้าน อิงตามหน้าที่ของไผมันได้ในโรงงานค่ะก็ได้บางคนก็หกล้านเจ็ดแปดล้านก็มี แผนกไผมัน อย่างงานโรงงานน่ะ มันก็บ่คือกันได้บ่แม่นว่าสามล้านหมดบ่แม่น ตามหน้าที่ไผมัน เนาะ คือจังซั่นแหละอธิบายให้ฟัง คือบ้านนอกบ้านนาขาคอมแถวบ้านนอกน่ะ บ้านไกลเมืองไกลหน้าน่ะ บ่มีเงินเฮ็ดบัตรพ่อแม่ทุกข์ยากบ่มีเงินเฮ็ดให้ เฮ็ดบัตรให้ ล้านปลายสองล้านเขาก็เฮ็ด คือพวกมาขายน้ำดื่มให้นี่ คนมาแต่เมืองนองเซโปนเมืองนองพุ่นมาขายน้ำดื่มน่ะเงินเดือนเขาสองล้าน กินอยู่นำนอนหันกินหัน เขาก็อยู่ เขาไม่มีทางไป มันเป็นในนั้น พอได้กินได้อยาก สองล้านก็ได้ส่งให้พ่อให้แม่ซะล้านหนึ่ง
อ่ะโอเค
ไว้ใส่เองซะล้านหนึ่งแล้วความหมายเขาเป็นนั่นคนบ้านนอกเป็นนั่นเด้อพี่น้องเด้อความหมาย
ผัดแล้ว
อยากไปอยู่เมืองไทยเขาก็อยากไปแต่ว่าเขาบ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตรมันแพงเพื่อจะเฮ็ดบัตรเพื่อจะได้บัตรนี่ก็บ่ได้แม่นง่ายอีกถ้าเฮ็ดธรรมดานี่ก็สองสามเดือนจังได้ มันยากบ่คือไทยเด้เฮ็ดบัตร ข้าวเดียวสองสามมื้อได้เลยเอามาให้ฮอดเฮือนเลย มีแต่พันกว่าบาทพาสปอร์ตทางไทยมันถูก คือในนั้นอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก็เด้อโอเคบายอืม